เริ่มต้นจากศูนย์ ซงจีอาเปิดช่อง YouTube ของเธอใหม่โดยใช้ชื่อว่า TheFreezia เริ่มต้นจากศูนย์ ซงจีอาผู้เข้าร่วมรายการ Singles Inferno ตัดสินใจเปิดช่อง YouTube ของเธอใหม่ โดยใช้ชื่อว่า TheFreezia เชื่อว่าหลายๆคนคงต้องรู้จักเธอคนนี้อย่างแน่นอน ซงจีอา ยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์สาวสวย ที่พุ่งทะยานสู่การเป็นดาวดวงใหม่ หลังจากปรากฏตัวในรายการเรียลิตี้โชว์หาคู่ของ Netflix อย่าง Singles Inferno ก็ทำให้เธอมีผู้ติดตามใน IG มากถึง 4.3 ล้าน followers และมีผู้ติดตามใน YouTube ของเธอมากถึง 2 ล้านคน แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซงจีอาก็ได้ออกมาแจ้งข่าวให้แก่แฟนๆ ของเธอได้ทราบ ถึงการตัดสินใจเปิดช่อง YouTube ใหม่ของเธอในชื่อ TheFreezia และอัปโหลดคลิปแรกพร้อมข้อความว่า สวัสดีค่ะพริงกี้ แฟนๆ ของฉันทุกคน ฉันตัดสินใจเปิดช่อง YouTube ใหม่ค่ะ ฉันทั้งรู้สึกตื่นเต้นและกังวลกับการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หัวใจของฉันเต้นแรงเลยค่ะ จากนี้ฉันตั้งใจจะลงคลิปใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นนะคะ ฉันคิดถึงทุกๆคนมากเหมือนกัน มาดูคลิปของฉันกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันอีกครั้งนะคะ พริงกี้ส และถึงแม้ว่าเธอจะเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ Subscribe แต่ในปัจจุบันหลังจากเปิดช่องมาได้ 1 วัน เธอก็มียอด Follow แล้วกว่า 19,000 คน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ซงจีอาได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่ อย่าง Sublime Artist Agency ที่มากไปด้วยศิลปินดังอย่าง ทิฟฟานี่วง Girls' Generation แจ็คสันและยองแจวง GOT7 ฮานิวง Exit เยอิน อดีตสมาชิกวง Love Line เป็นต้น